เอาละครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นกับผมบูมบูมในเกม Roblox แบบ Kaiju Universe กันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเรื่องงามยามดีที่เราจะมาเล่นเป็น Godzilla ที่เพิ่งถูก remodel ครับก็คือเจ้า Godzilla Burning หรือว่า Godzilla 1995 นะครับ Burning Gojira ซึ่งตัวนี้ผมเคยเล่นไปใน part ล่าสุดนะครับ เป็นโมเดลเก่าอยู่เลย ถ้าใครยังไม่เคยดูนะครับก็สามารถไปดูได้ ก็เดี๋ยวเราไปรีวิวเจ้าตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปเล่นจริงๆ มาดูซิว่าน้องจะเท่แค่ไหนนะ โอเคมาแล้วนะครับ และนี่คือหน้าตาของเจ้า Burning Godzilla Godzilla 1995 นะครับ เท่มากๆเลย หน้าตาเหมือนกับในหนังเลยนะครับ เวลายืนนิ่งก็จะมีแอนิเมชันหันหน้าไปมากรอกตาด้วยนะครับ ดูสมจริงแล้วก็ดวงตาสื่ออารมณ์มาก ร่างกายก็มีการปะทุนะครับ เป็นสีส้ม แล้วก็ลำตัวสีดำด้านหลังมีไฟกระพริบด้วยโคตรเท่ทำออกมาได้สมจริงมากๆเลยนะครับ เหมือนกับในหนังเลย ทีนี้เรามาดูท่าเดินนะ อันนี้เป็นท่าเดินปกตินะ เฮ้ย โคตรสมจริงเลยว่ะ สุดยอดนะครับ อย่างกับในหนังอ่ะ แล้วก็ต่อมาเป็นท่าวิ่ง กดชิป ก็ไม่ถือว่าช้ามากนะครับ ถือว่าไวอยู่นะ เป็นการย่างซะมากกว่านะครับ ไม่ใช่ย่างไก่นะ หมายถึงย่างสามขุมเดินอะไรอย่างนี้ โอเค ต่อมานะครับ เรามาดูท่าโจมตีดีกว่า ท่าโจมตีนะครับ กด1 Grievous Claw เป็นท่าตบนะครับ ท่า2เป็น Incinerating Strike เป็นท่าฟาดหางนะครับ เดี๋ยวลองอีกที ฟาดกวาดได้ด้วยวะ ท่า3นะครับเป็น Inferno Rush เป็นท่าพุ่งเข้าไปกระทืบนะครับ ท่า4นะครับเป็น Spiral Infinite Heat Ray จะเป็นการพ่นลำแสงนะครับ ท่า5นะครับเป็น Nuclear Devastation โอ้โห เป็นการระเบิดตัวนะครับ เอฟเฟกต์โหดมาก ต่อมานะครับ ปุ่ม R เป็น Meltdown Cry เป็นเสียงร้องนะครับ ต่อมาปุ่ม T นะครับเป็น Burning Rage เสียงร้องมี2เสียงนะครับ และก็ท่าสุดท้ายนะครับจะเป็นปุ่ม V นะ ถ้าเรากดปุ๊บ เขาจะ Burning นะครับ Meltdown ทำให้ damage เพิ่มขึ้นนะครับ แต่เลือดจะลดลง เวลาใช้ก็ต้องระวังนะครับ ถ้าเลือดเหลือน้อย เราก็อาจจะตายได้เลย แต่ damage โหดมากนะครับ ท่านี้ผมเคยใช้ตอนสู้กับ Destroyer โคตรโหดเลย damage เหมือนคูณ2เลยนะ และก็ขีด meltdown ส้มๆนะครับถ้ามันหมดไปเลือดของเราก็จะหยุดลดนะครับ ก็ต้องคำนวณดีๆอ่ะ ลดไปประมาณ1,000 กว่านะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Burning Godzilla นะ ต่อไปก็เดี๋ยวเราจะไปผจญภัยกันในเซิร์ฟดีกว่านะครับว่า วันนี้เราจะโดนรังแกหรือเปล่านะครับ Let's go สนับสนุนโดย Arc Shop เพจและเว็บไซต์ผู้ให้บริการเติม Robux ของแท้ราคาถูก อีกทั้งจำหน่าย ID เกมออนไลน์และบัตรเติมเกมต่างๆมากมาย สั่งซื้อง่ายได้ทันทีตลอด 24 ชั่วโมงที่ Arc Shop โอเคและตอนนี้เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์นะครับ East US มาดูซิว่าจะสู้ใครได้หรือไม่ ตรงนี้มีซากิล่า <laughs> ลองหน่อยไหม เวลเท่าไหร่วะซากิล่าที่โหดมากเลยนะ เข้าไปนะครับ ระเบิดตัวใส่เลย อย่า บึ้ม <laughs> ระเบิดเสร็จพ่นไฟต่อเร็วพ่นไฟต่อ อย่า มันจะหนีป่ะ เฮ้ยสู้ได้อยู่นะสู้ได้อยู่นะ โอเค มันหนีป่ะ ตามล่าตามล่า สองตัวนี้น่าจะเป็นเพื่อนกันนะ ว่ายน้ำไปอะ แล้วก็ไประเบิดตัวอีกรอบ กดวีอะ ระเบิดตัว บึ้มบึ้มอีกครั้ง บึ้ม มันจะไม่โดนมาปิดไว้ก่อน กัด ตบ ตามกัดนะตามกัดอย่าลาสอย่าลาส กัด กัด เฮ้ยตายยากกัดเรียบร้อยสกิล่าตายฮะ ตัวต่อไป ชินก็อตดูจะโหดไปไหม เดี๋ยวต้องลองพักฟื้นร่างกายกันนะผมว่าสกิล่าน่าจะกลับมา จัดการผมแน่ว่ะ โอเคสกิล่าเกิดตรงนี้เลย เดี๋ยวขอพักเลือดแป๊บ เชื่อไหมถ้าผมเปิดชินก็อตตอนเนี้ยสกิล่าต้องมาแจมแน่ หลบก่อนแล้วกันนะมันพ่นไฟหันมาทางนี้ด้วย เหมือนจะ ไม่รู้เหมือนกันนะ เฮ้ยแต่มันเวล9เองอะ แต่ว่าเหมือนจะกลับมารูมเรานะ ผมก็ไม่แน่ใจ เดินมาฝั่งนี้ด้วยปะทั้งสกิล่าแล้วก็ ก็จิ๋วเอ้ยก็จิ๋วพ่นไฟใส่ชินว่ะ รอลาสนะรอลาส โอเคมาแล้ว เข้าไป มาแล้วจะระเบิดตัว ระเบิดตัวบึ้ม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  <laughs> คือลือตบ ตบให้หมดตบให้หมด พ่นไฟใส่ กระทืบ พ่นไฟ อย่า โอ้มันลัด สกิล่าตายซะ สกิล่านี่อีกแล้ว ปิดนะปิดปิดปิด โอเค ถ้าไม่ปิดเดี๋ยว Burning ตายเองนะ ตามล่าสกิล่าวะ จะหนีไปไหน รอข้าก่อนข้าว่ายน้ำไวกว่า กัด ตบเข้าไปไม่โดน ฟาดหางโดน ตบ ฟาดหาง ไม่โดนปะตายยาก เอ้ย เอ้ย มันตายยากจริงๆเว้ย ทาสีแล้วกัน อย่าตายซะเถอะ ตายซะจะหนีไปไหน เรียบร้อยเอ้ยยังไม่ตายอีก เหลือติ่งเดียว ทำไมมันอึดจังวะ อึดมหาอึด มหาอุด เรียบร้อย โอเค พักเลือดแป๊บหนึ่ง เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย อยู่ตรงนี้แหละ มีเฮเซก็อตนะครับ เฮ้ยหน้าตาเราเหมือนกันเลยเพียงแค่โมเดลเราคนละสี หวัดดี หวัดดีเพื่อน เขาไม่ทำร้ายเรานะ ร้องใส่กัน อย่ากลับเป็นญาติกัน ก็หน้าคล้ายกันขนาดนี้ ไม่ญาติก็บ้าละ ตอนนี้ผมย้ายเซิร์ฟมานะครับเซิร์ฟที่แล้วเนี่ยคนหายหมดเลย เซิร์ฟนี้ข้างหน้านี่แบบโอ้โหชุลมุนมาก เข้าไปเปิดน่าจะได้อยู่นะ ทั้งก๊อตหมีทั้งผีเสื้อเต็มหมดเลย แต่มีแต่ก๊อตหมีอะ อย่านะ อ๋อแค่ทุบต้นไม้ โอเค เราจะไปบึ้มบึ้มตรงนั้น โอ้โหมันเยอะมากเลยนะ ก๊อตหมีทั้งนั้นเลย ต้องหาจังหวะบึ้มบึ้มอะ แบบว่าซ่อนตัวก่อน ให้ meltdown มันเต็มร้อยนะ เฮ้ยมันตบกันปะ มันตบกันแบบนี้น่าจะเข้าไปบึ้มบึ้มได้ หาคนที่เลือดน้อย มันตบกันมั่วเลยฮะ จังหวะนี้แหละ มาแล้ว กูมาแล้ว ขอบึ้มบึ้มหน่อยเว้ย บึ้มบึ้มเยอะ <laughs> บึ้มบึ้มเข้าไปเรียบร้อยตาย ตาย ตบไล่ตบเฮ้ยจะบินหนีไปไหน ไอ้เจ้าบ้า อย่า จะหนีไปไหน แกจะหนีไปไหนก็ไม่รอดหรอก ไล่หวดไล่หวด <laughs> ถอยถอยถอย เราบึ้มเสร็จเราถอย ถอยก่อนถอยก่อน ตอนนี้อลิเราเหมือนจะเยอะแล้วตอนเนี้ย <laughs> ไปบึ้มใส่เขากลางวงเลยที่เราไม่เคยแค้นอะไรมาก่อน แต่เราได้เวลอะเพื่อเลเวล โอเคพักแป๊บ แต่ meltdown ยังไม่เต็มนะครับ meltdown เพิ่ง19รอสักครู่ และเราจะกลับไป ก็มีเยอะมากอะ จะยังไง โอเคตัวนี้ เราขึ้นไปช่วยฮะ ขึ้นไปช่วย เยอะ เยอะ สวย สวยตรงไหน ลงน้ำหลบลงน้ำหลบ ระเบิดตัว บึ้ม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 เจ็บ เจ็บกันไป พ่นไฟ ยา จะหนีไปไหนก็หมี โอ้ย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 โดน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  โดนลุมต้องถอยโดนลุมต้องถอย อย่าสู้อะอย่าสู้3ตัวไม่ไหว ปิดปิด โอเคหลบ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 ชึบ หลบได้หลบได้ ไปต่อ <laughs> ค่อยหาจังหวะขึ้นได้ใหม่อะ โหก็หมี4ตัวยืนเรียงกัน จะเยอะไปไหนวะ โอเคพักฟื้นพักฟื้น เมกาก็กำลังว่ายน้ำมา แต่ต้องดูเชิงกันนะ ว่ามันจะทำร้ายเราหรือเปล่า ตรงมาแบบนี้ มันแค่ยืนมอง แต่มันพ่นไฟมาแล้ว มันพ่นใส่ใคร เหมือนจะพ่นใส่เราด้วย ไม่สิมันพ่นไปตรงกลางตึกนะ เหมือนจะพ่นใส่เราแหละแต่ว่า มันพ่นไม่ได้ไงไม่มีมุม อย่านะอ๊บ เวนจริงๆ บ้าเอ้ย จะว่า จะเอาเหรอจะเอาเหรอแน่จริงอย่าลุมแน่จริงอย่าลุมแน่จริงอย่าลุม แน่จริงมันลุมว่ะ โดลุมตั้ง 3-4 ตัว เสียดายว่ะ ลุม3ตัว ถ้าไม่ลุมนี่ผมได้นะ เหมือนทางฝั่งนั้นจะโดนลุมบ้างนะ ก็อต14นะ ตัวเล็กลุมว่ะ ผมจะไปช่วยว่ะ เมื่อกี้มันรุมเรา เราลุมบ้าง ตูมาแล้ว เอาตาย ไม่ทันได้ลุมเลย ย่า มามึง ทางนี้ รอมันมารอมันมา เราก็ได้เรื่อยนี่ ต่อไปเรื่อยนะ โอเค กวนตีนไปเรื่อย เราพ่นได้อีกเราพ่นได้อีก กวนไปเรื่อยกวนไปเรื่อย เราพ่นได้อีกเราพ่นได้อีก พ่นอัดไปเรื่อย บังอาจลุมเรา บังอาจลุมเราอย่างงั้นเหรอ โอเคมันพ่นกลับมาแล้ว เราพ่นสวนไปอะ เหมือนคิริวจะไปช่วยหรือเปล่าเนี่ย มาดิ เข้ามาดิ เข้ามาดิครับ ก็มาดิครับเก่งแต่ลุมอ่ะเก่งแต่ลุมอ่ะ ปิดนะปิด โอเค ไอ้ ก็14เมื่อกี้ลุมเราไว้ อยู่ไหนวะ หายไปไหนของมันวะ ตัวนี้ก็มีคิริวนะ คือ ฝั่งนู้นเหมือนจะโดนว่ะ เหมือนจะโดนสกิล่านะครับทุบอยู่ เราไปช่วยดีไหม มันทุบอย่างเมามันเลย มาแล้ว ข้ามาช่วยแล้ว ยา ทำไมมันยืนนิ่งอ่ะ ทำไมมันยืนนิ่งอ่ะ <laughs> ทำไมไม่ช่วยกันอะ กด Z อะกด Z ระเบิดตัว ยา ปึ้ม ระเบิดเสร็จตบตบ โอเคสกิล่าตาย ปิดนะปิด โอเคเฮ้ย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  อุตส่าห์ช่วย อุตส่าห์ช่วยไอเวนเอ้ย ไอเวน บังอาจนักบังอาจนัก เย้ยเออ ตบ บังอาจบังอาจ อุตส่าห์ช่วย ตอนนี้ต้องไปกักตัวกันนะ <laughs> ไม่ไหวแล้ว มีแต่คนลุมเราอะ เป็นโรคอะไรกันวะเนี่ย นี่ไงก็21อยู่ตรงนี้นะครับ เอาสักหน่อยไหมล่ะ เอาสักหน่อยไหมล่ะ ย่า พ่นไฟอัดหลัง พ่นไฟอัดหลังอะ หลบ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  พ่นไฟแล้วหลบ พ่นไฟอีกอะ ค่อยๆตอดแต่มันเดินไวจัดเลย เดินไวจัดจัด ลำแสงปะทะกันนะตอนนี้ โอเค เราเดินล่อเดินล่อ เราพ่นได้ไวกว่ามัน พ่นได้บ่อยกว่า โอเค ถอยถอยถอย รอพ่นอีกรอบ พ่นได้แล้ววะโอเค เลือดมันเหลือครึ่งหนึ่งอะ เลือดอย่างเยอะ มันพุ่งมาแล้ว ย้ายประชิดตัว กดวีอะ ระเบิดตัว ย่า บึ้ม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  เสร็จแล้วทีนี้โอเค เรียบร้อยอะ เนี่ยพอไม่รุมมันก็ ตัวเราสู้ได้หมดนะแต่ถ้ารุมมันก็ลำบากอะฝั่งนู้นมี21อีกตัว กับชินก๊อตว่ะ ลองสักหน่อยไหมแต่ว่าฝนตกนี่บรรยากาศดีมากอะ บรรยากาศสวยงามอะผมชอบนะ อัปเดตใหม่นี่น่าเล่นขึ้นเยอะมากเลยนะครับ โดเอ้ย ไอ้บ้านี่ ว่าละตรงดิ่งมาแบบนี้ไม่น่าไว้ใจ โอเค แผนเดิมฮะ เราพุ่งไป แล้วก็พ่นไฟใส่อะเรื่อยๆ ตอนไม้ใกล้ แล้วเราจะระเบิดตัว ระเบิดตัว เอาเลยระเบิดเลย บึ้มบึ้มโอเคจังหวะนี้ตบ จากได้เปรียบกลายเป็นเสียเปรียบเป็นไงล่ะ ตบคว่ำเลยเนี่ย เวล85เลยไม่โกยปิดปิดปิด เดี๋ยวตายโอ้เกือบลืมปิด สู้ได้นะตัว โอเคขออนุญาตพักก่อนแล้วกัน จังหวะนี้บาดเจ็บ ตรงนี้ตัวนะครับมันกว่าเอ้ยมันมาอีกแล้วว่ะ สนใจจะแก้มือไหม มันมาว่ะ มันจะแก้มือว่ะ เอาเลยดิ โอเคพ่นใส่เข้าไปฮะ มาเลย น่าจะคนละตัวนะ ดูจากสีละ ไอ้นั่นมัน21นะครับไอ้นี่14นะ แล้วก็ดูจะบางกว่า เข้ามาเลย ระเบิดตัว บึ้มบึ้ม ไม่มีใครรอดจากท่านี้ไปได้หรอก เรียบร้อยอะปิด ต้องไม่ลืมกด V ปิดนะ <laughs> เปิดปิดได้นะครับ ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะที่แบบว่ากดปุ๊บแล้วมันจะเบิร์นจนแบบ จนกว่าเราจะตายอะถ้าเลือดน้อยคือตายแต่ถ้าเลือดเยอะคือไม่ตายนะ แต่นี่เปิดปิดได้สบายขึ้น เหมือนผมได้ยินเสียง เสียงของ เดสโทรยา มาจากโตเกียวแน่นอน แต่ศัตรูที่เราสร้างไว้มันเยอะมากๆ <laughs> ไปนี่กลัวจะโดนลุมนะครับ เย้ย ด้านหลังมีมิเลเนียมนะครับ ดูซิว่าน้องจะ เกเรหรือเปล่านะ ถ้าเกเรก็ผมจะสู้นะครับ แต่ตรงมาแบบนี้ อาจจะเกเรก็ได้นะ ยังไงเอ่ย เอาว่ะ เกเรว่ะ เกเรมาเกเรกลับ ยา คนไฟอัดอะ จะระเบิดตัวเหรอระเบิดได้เหมือนกันเว้ย ระเบิดได้เหมือนกัน นี่แน่ใครจะแรงกว่ากันมา ตบ เกเรเหรอเกเรเหรอจะรอดคิดว่าจะรอดเหรอ นี่แน่ โอเคปิด เมลดาว ปิดยังไม่ได้ โอเค ทำไมมีแต่คนเกเรใส่เราวะเนี่ย จะไปดูเดสทรอยาซะหน่อย ต้องพักอีกแล้ว เนี่ยเสียงมันปาดอยู่เนี่ยอยู่โตเกียวมั้งเนี่ย โอเคเลือดเต็มแล้วนะครับ Meltdown 63 ไปถึงนู่นก็น่าจะเต็มนะ ไปดูหน่อยซิว่าเดสทรอยา มันอยู่จริงไหมได้ยินเสียงมัน เบิร์นนิ่งมันต้องเจอกับเดสทรอยาป่ะ มันถึงจะสูสี <laughs> สูสีตรงไหนอะเดสทรอยานี่โคตรโกงเลยในเกม เดสทรอยาอยู่ไหนวะ ฉันได้ยินเสียงนาย แถวแถวนี้นะ นั่นไง โอ้ยก็เต็มเลยอะ พวกกันหรือเปล่าวะเนี่ย หรือมันปาดมั่วอยู่ คงจะปาดมั่วอยู่แน่ๆเลย มันปาดมั่วนะมันปาดมั่วโอเค ไอตัววายร้ายนี่ ต้องเจอกับข้าวะ ข้ามาแล้ว ว่ายน้ำไป ในเมื่อมันบินนะครับ ผมจะ พ่นไฟใส่มัน เดสโทรยา ตายซะเถิด นี่นะ <laughs> ฆ่าได้นะครับ last มันต้องแค้นเราแน่เลยเดี๋ยวมันมาแน่ ไม่รู้มันเวลเท่าไหร่ด้วยเมื่อกี้ เราฆ่ามันได้จริงด้วยนะ <laughs> เฮ้ย นั่นไงมันมาแล้ว เดสโทรยา เดสโทรยาข้าอยู่นี่ มันยิงคนมั่วอยู่อะจังหวะนี้ แกต้อง เจอกับฉันเท่านั้น เดสโทรยา ยา นี่แน่ มาเลย เข้ามา ปิดอะปิด Meltdown กัน เปิดท่าสีพ่นไฟเข้าไป มันสู้กับไบโอลันเต้ด้านล่าง พ่นไฟอัดเข้าไปอะ มาเซ่ ลงมาเซ่เดสโทรยา มันไม่สนใจเรา ลาสตัวนี้ก่อนแต่มันฆ่าโอเค มาเลย ไม่ได้แล้วอ่ะฉันฆ่าเหยื่อของแกแล้วอ่ะ เหยื่อของแกก็คือของฉันยังไงล่ะเดสโทรยา นี่แน่ พ่นไฟอัด โอเคมันพ่นกลับมา เราก็จะพ่นกลับไปอีก ย่า เดี๋ยวเราต้องปิด Meltdown นะจังหวะนี้ ปิด Meltdown ปิดเลยปิดเลยเลือดน้อย ตบ นี่แน่ ตบ เฮ้ยเฮ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอ้โห เวลมัน83อะ เกือบได้แล้วอะเมื่อกี้ ถ้าเราเวลสูสีน่าจะโอเคอยู่นะ เอาใหม่เอาใหม่ สู้ๆอะเดสโทรยาต้องฆ่าให้ได้ เฮ้ยเดสโทรยามันยังไม่หนีว่ะ มันยังไม่หนี เราจะสู้กับมันต่อ มันบินไปแล้ว อย่าเพิ่งหนีนะมึง ไปอะ ข้าอยู่นี่โว้ยเดสโทรยา ข้ากลับมาแล้ว ยา มันคือศึกของเรา พ่นมาพ่นกลับ ยา จะอึดไปไหนวะ แน่จริงก็ลงมา มันพ่นแรงมาก มันพ่นแรงมาก พ่นกลับไป ยา มันบินหนีอ่ะพอจะตายแล้วบินหนีอ่ะ มาเซ่ เครื่องร้อนแล้วอ่ะ เราพ่นได้รัวกับมัน เยอะ มีชินก๊อตช่วย <laughs> มีชินก๊อตช่วยมา เดสโรยา เดี๋ยวเอ้ย มันเลือดเหลือน้อยครับมันบินหนีไปแล้ว เหมือนเดสโรยาจะไม่ได้พักเลยวะ ฝั่งนู้นก็ไปพักฝั่งนู้นก็โดน ฝั่งนี้ก็โดน เราจะไปล่ามันนะ เราจะไปล่ามันโอ้โห อยากให้มันเดินเร็วตลอดอะแบบอัตโนมัติ เอ้ามันตายแล้วเหรอ เรียบร้อยเดสโทรยาตายไปแล้ว เฮ้ยมันเกิดตรงนี้เลยวะ เดสโทรยา เจ้า จงมานี่ บึ้มบึ้มก็ให้บึ้มบึ้มก็ให้นี่แน่มาตัว อย่าบินหนีนะมึงอย่าบินหนีนะมึง อย่าบินหนีนะมึง เฮ้ย เอ้ยอย่าบินหนีนะมึง อย่าบินหนีนะมึง อย่าบินหนีนะมึงเอ้ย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 เฮ้ยไม่ตายว่ะเลือดเหลือ17ไปเว้ย หนีเว้ย โอ้ my god ชนะเฉยเลย เป็นศึกที่ โหดมาก โหดจริงๆ ต้องถอยแล้ว ถ้ามันลงพื้นนี่ก็โอเคนะสู้ได้แต่ถ้ามันบินหนีบินวนไปวนมาก็สู้ยากนะ นี่ก็ถือว่ายากมากเหมือนกัน เมื่อกี้ถ้าไม่ปิด เมลดาวนี่ผมละลายตายแน่นอน ตายเองอะ พักแป๊บเนี่ย โอเคเลียแผลเรียบร้อย บาดเจ็บหนักเลยเมื่อกี้ สาหัส เอาเรื่องเลยฮะสู้เดทรอยาเวล80มันห่างเรา30เวลนะ โหจัดประหลัดบอก มันก็ไล่ตบคนอื่นอยู่นะ โอ้โห2ตัวเลยเหรอ เช็ดเค เดสโทรยา2ตัว ตัวไหนคือตัวที่เราฆ่าเมื่อกี้กันแน่ อยู่ดีๆก็เพิ่มมา2ตัวเฮ้ยมันจะมาฆ่ากันเหรอวะเฮ้ยจริงด้วยว่ะ เดสโทรยา ฆ่ากันเองนะครับจังหวะนี้ งั้นก็ คงไม่ต้องถึงมือเรานะ <laughs> โอเคก็ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ผมจะขอตัดไว้ที่นี่ก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้เรามาเล่นกันต่อใน part หน้านะ ถ้าใครชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามมาด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะครับ